สวัสดีค่ะนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการผลการ back test เนาะของตัวอย่างที่ เจ็ด นะคะ ตัวอย่างที่ เจ็ด เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเทรดคู่เงินเนาะยกตัวอย่างนะคะ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะคะ คือ time frame สิบห้า นาทีเนาะ จากนี้ไปจะจะเป็นการ back test นะคะ time frame สิบห้า นาทีนะคะ ของคู่เงินเนาะเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะคะ อ่ะนะคะเนื้อเทียนต้องอยู่นอกกรอบหรือชิดกรอบนะคะสองก็คือลุงเอา oversold กับ overbought เข้ามาช่วยในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะอันนี้ใช่ชิดกรอบหรือนอกกรอบไหมนะคะ ต้องมี oversold กับ overbought เกิดขึ้นก่อนนะคะ อันที่ สาม ก็จะต้องมีสัญญาณ buy sell จะต้องรอให้จบแท่งเทียนเท่านั้นถึงจะเข้าออเดอร์นะคะ ต้องมีการนะคะเข้าเงื่อนไขนะคะตรงระบบทั้ง สาม ข้อถึงจะเข้าเทรดนะคะอ่ะนะคะ ต่อมาจะเป็นการ back test นะคะ คือนะคะอัตรา win rate ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะ อัตรา win rate จะไม่เท่ากันทุกเดือนขึ้นอยู่กับสภาพตลาดเนาะ แล้วก็นะคะเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะคะแบบเนี้ยนะคะเราจะเข้าแบบนี้นะคะ ทั้งหมดอยู่ สิบสี่ ครั้งนะคะ เราจะเข้าเทรดทั้งหมดตามเงื่อนไขอยู่ สิบสี่ ครั้งโดยประมาณเนาะ แล้วแต่สภาพตลาดนะคะ ชนะ สิบ แพ้ สี่ นะคะ win rate ก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ทีนี้เนี่ย ที พี กับ เอส แอล นะคะ ที พี เท่ากับ สามร้อย เป็นอย่างต่ำ เอส แอล สองร้อย คงที่ fix ไว้เลยนะคะ แต่ ที พี ก็แบ่งไม้ ที พี เอานะคะ ขั้นต่ำสามร้อยนะคะ สามร้อย จุดนะ อาร์ อาร์ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เป็นอย่างต่ำนะคะอ่ะนะคะ คือ ที พี เนี่ยท่านสามารถแบ่งไม้ ที พี ได้นะคะ แต่ เอส แอล ต้อง fix ไว้ที่ สองร้อย ขาดทุนได้แค่ สองร้อย เท่านั้น สองร้อย จุดเท่านั้นที่เหลือ ถ้าเราจะ ที พี เท่าไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะปะนะคะ จากนี้ไปจะเป็นการ back test แล้วนะนะคะ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะคะ อ่ะใช่นะคะเดี๋ยวนะดูลุงขอทำการ back test แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลุงขออนุญาตเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะทับซ้อนกันเราจะมองไม่เห็นเนาะนะคะ ปะนะคะ ให้เราคลิกที่ตรงนี้เนาะแล้วก็เอาวางไว้ตรงที่เราจะ back test นะคะ อ่ะปะนะคะ เอ๊ะมันจะเคลื่อนที่หรือเปล่าเนี่ย ปกติมันต้องล็อกอะพอดีลุงไม่ได้ล็อกซะด้วยนะคะปะไปดู ไปดูซิว่ามันจะเคลื่อนที่ไหมนะคะ หมายถึงตรงนี้นะ ถ้าเราคลิกตรงนี้แล้วเราล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะ มันจะไม่ขยับ อืม แต่ว่าเมื่อกี้ลุงตอนที่ลุงทำลุงลืมกดล็อกเอาไว้นะคะ มันอาจจะขยับนะ แต่ลองดูก่อนว่ามันจะขยับไหมนะคะ ลองดูก่อน ถ้าขยับเดี๋ยวทำใหม่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดล็อกทุกอันนะคะ ลองดูก่อนนะคะ อันนี้ขยับไหมอะ อ่ะ ไม่ขยับนะคะ ก็คือเกิดสัญญาณ buy นะคะ ก็มี oversold overbought เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เข้า ที พี ไปแบบนี้นะคะ อืมนะคะ นี่ก็ ที พี ไปนะคะ มันก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างเนาะ คือมันจะถูกทั้งหมดก็ไม่ได้เนาะ ไม่มีใครมาจากโลกอนาคตนะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่เอาอดีต แล้วก็มากับปัจจุบันนะคะ มาวิเคราะห์นะคะ แนวโน้มนะคะ เพื่อหาสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ เราก็ต้องวางแผนทางด้านการเงินเอาไว้นะคะ อย่าลืม Money Management นะคะ ไฟล์ Excel ที่ให้ไปอย่าลืมนะ ดูด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าระบบที่เราใช้อะ เหมาะสมกับเงินทุนที่เรามีหรือเปล่านะคะ กรอกเงินทุนของตัวเองลงไปนะคะ ในไฟล์ Excel ที่ให้ไว้เนาะ แล้วก็กรอกระบบเทรดของเราลงไปนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าโอ้เงินทุนของเราไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมที่จะเข้าเทรดนะคะ ให้ลองเทรดดูจาก demo ก่อน หนึ่ง เดือนนะ ต้องใช้ หนึ่ง เดือนนะคะ ตลาดจะมี sideway นะคะ มี uptrend downtrend นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้อง back test ให้ครบ หนึ่ง เดือน จะได้รู้ทุกรสชาตินะคะ ว่าเอ๊ะตอนนี้มันคือ sideway trend หรือเปล่า uptrend หรือเปล่า downtrend หรือเปล่า เราต้องอยู่ทุกสถานการณ์ให้ได้นะคะ ดังนั้นการเทรดนะคะ จะต้องอยู่ให้ครบ หนึ่ง เดือนเป็นอย่างต่ำนะคะอืมนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ใน time frame เล็กๆก็ได้นะคะ ให้มันครบ sideway นะคะ up trend down trend ให้มันครบนะคะ บางท่านเทรดนะคะ แค่วัน สอง วัน demo นะคะ เทรดแค่วัน สอง วัน โอเค ฉันได้กำไรแล้วฉันหยุด ไปเทรดจริงนะคะ ขาดทุนนะคะ เพราะว่าคุณอยู่แค่ อ่าไม่ครบ loop เนาะ คุณอยู่แค่อาจจะอยู่แค่ up trend นะคะ พอเทรดจริงไปเจอ sideway เงี้ยมันก็ลำบากนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวลุงจะมาอธิบายในเรื่องของเทรนให้ฟังนะคะ นะคะ อ่ะนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ที พี เท่าไหร่เนี่ย <laughs> สักครู่นะคะ นี่มันขยับเนาะ เดี๋ยวลุง stop แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขยับนะ เดี๋ยวนะทำไม stop ไม่ได้อะนะคะ เดี๋ยวลุงหยุดแป๊บหนึ่ง เขาไม่หยุดให้เราอะนะคะ เขาไม่หยุดนะคะ เขาจะไปต่อ เอาทำไมเนี่ย อ่ะนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ เอส แอล นะคะ สองร้อย นะคะ ที พี นะคะ ทำไมมันดูสั้นจังนะคะ สามร้อย นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะจะมาดูการเข้าออเดอร์กันใหม่นะคะ มันเกิด oversold overbought ตรงนี้เนาะ มันเกิดแรงแรงขายเยอะเกินไปตรงนี้นะคะ เขาเทขายเยอะเกินไปเนาะ มันจึงเกิดกลุ่มก้อนที่เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวดังนั้น พอมันเกิดกลุ่มก้อนที่เป็นสีเขียวแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือรอสัญญาณ buy อย่ากด sell นะ ต้องรอ buy อย่างเดียวนะคะ ตรงนี้มันเกิดสัญญาณนะ มันเกิดปริมาณการขายที่เยอะเกินไป เอ้ยที่ซื้อเกินไปนะคะ ตรงนี้เกิดการซื้อเยอะเกินไปนะคะ เราจะรอ เราจะรอ sell เนาะ แต่ตรงนี้มันผิดผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาเอาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์กันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์กันใหม่ เอานับตั้งแต่ตรงนี้ไปเนาะ ตรงนี้ไปนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ อ่า มันขยับอะนะคะ ลุงไม่ได้ล็อกเอาไว้นะ เดี๋ยวลุงล็อกเอาไว้ก่อน กดตรงนี้นะคะ แล้วมากดตรงนี้เนาะ อ่ะ กดตรงนี้นะคะ เขาก็จะล็อกให้เนาะ อ่ะ นะคะ มาดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไป อ่ามีแล้วนะเห็นไหมมีมีมีสัญญาณเกิดขึ้นละกลุ่มก้อนเมฆสีเขียว รอสัญญาณ buy ที่อยู่นอกกรอบนะคะ เห็นไหมเราต้องรอให้มันจบแท่งเทียนปุ๊บแบบนี้เข้าออเดอร์นะคะท่านต้องเข้าออเดอร์ที่บริเวณนี้เท่านั้นนะคะอยู่นอกกรอบปุ๊บเนี่ยมีสัญญาณอยู่นอกกรอบปุ๊บเข้าออเดอร์ได้เลย แล้วก็ปล่อยให้มัน run ไปนะคะทีนี้ตั้ง ที พี เอส แอล อะไรให้เรียบร้อยนี่ ที พี เรียบร้อยละนะคะ อย่างนี้นะคะอันนี้ก็ เอส แอล ไปนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ต้องมี ที พี บ้าง เอส แอล บ้างแต่ว่ามันต้องคุ้มนิดนึงนะคะ นะคะ นะถ้าใครที่เล่นสั้นสองร้อยก็ก็น่าจะได้อยู่นะคะ ถ้าเล่นสั้นถ้าเล่นสั้นๆล่ะอาจารย์เล่น time frame ห้านาทีทำยังไงนะคะ ให้ไปดูกับตัวอย่างห้านาทีเนาะอันนี้มันตัวอย่างสิบห้านาทีนะคะ คู่เงินต่างกับทองตรงที่ว่า volume นะคะทุกอย่างการเข้าออเดอร์เหมือนกันหมดนะคะการเข้าออเดอร์เหมือนกันนะคะต่างกันตรงที่ ที พี กับ เอส แอล นะคะถ้าคุณเข้าเทรดทองคุณใช้ ที พี ตามที่ตัวอย่างได้เลย แต่ถ้าคุณเทรดคู่เงินนะคะ ให้คุณปรับ ที พี กับ เอส แอล ลงมานะคะเพราะว่าคู่เงินเนาะ จะมี volume น้อยกว่านะคะอืม นะคะ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะถ้าถูกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ของเรานะคะ อันนี้ล่ะอ่ะถูกนะคะ อันนี้ถูกนะ ที พี เรียบร้อยนะคะ อ่ะนะคะ ที พี เรียบร้อย ที พี เรียบร้อยนะคะ นะคะจริงๆแล้วมันได้มากกว่าสามร้อยเห็นไหมคะ อืมนะคะถ้าใครถ้าใครมีหลายไม้ก็ก็แบ่ง ที พี ไปนะคะถ้าใครมีไม้เดียวก็ตามเป้าอะค่ะสามร้อยยังไงเราก็ วางแผนเอาไว้แล้วเนาะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามแผนนะคะอย่าขยับไปขยับมาเทรดอย่างหนึ่งเสร็จปุ๊บ ไปเทรดอีกแบบนึงนะคะ เทรดระบบใดระบบนั้นเนาะตรงระบบค่อยเทรดนะคะ อันนี้เรียกว่า sideway trend แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมสังเกตดู อาร์ เอส ไอ นะคะ อ่าตอนนี้เลือกทางแล้วนะคะว่าจะลงอ่าพอลงปุ๊บมีกลุ่มก้อนนะคะอ๋ออันนี้มันเดือนสิงหาแล้วนะคะหยุดก่อนนะคะช้าก่อนนะคะหยุดก่อนนะคะเรา back test แค่แค่กรกฎาเนาะเราแค่ยกตัวอย่างนะคะ ของกรกฎาเท่านั้นนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการ back test ในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับคู่เงินเนาะ ยู เอส ดี นะคะ ซี เอ ดี time frame สิบห้านาทีนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ